ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับทรัพย์อนันต์ฟาร์มอีกนะครับนานๆทีมาเจอกันนะครับช่วงนี้ก็ธรรมดาเลยครับนะฮะ หางานทำกันไปเรื่อยๆนะครับนะแต่ว่าในวันนี้นะครับผมมีโอกาสอยู่ในฟาร์มนะครับก็เลย มา ปลูกผัก ก็เรียกว่าทานตะวันเนาะปลูกทานตะวันต้นอ่อนให้เพื่อนๆได้ ดูไปพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ถือว่าก็เป็นอีกหนึ่ง ผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับอันนี้คือถาดเพาะนะครับที่ ชนิดที่มีรูแล้วสเปคของตัวนี้ก็อยู่ที่ หกสิบตัวนี้สามสิบนะครับความหนาก็ประมาณสัก สักสามนิ้วนะครับสเปคของเขานะครับก็เป็นถาดเพาะที่เราสามารถหาซื้อตามร้านเกษตรได้ทั่วไปนะครับ วิธีการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆเราเตรียมดินปลูกก่อนเลยครับ นะฮะเอ่อลืมไปครับก่อนที่เราเตรียมดินปลูกเนี่ยเมล็ดพันธุ์เมล็ดทานตะวันเนี่ยเราจะต้องเอาไป เอาไปแช่น้ำก่อนนะครับมันจะมีหลายช่องเลยที่เขาจะบอกถึงรายละเอียดค่อนข้างเยอะแยะเนี่ยนะฮะก็คือเขาจะเอาเมล็ดไปไปไปแช่น้ำกันก่อนนะครับแช่น้ำสักสิบสองชั่วโมงแล้วแล้วก็หลังจากนั้นเราก็บ่มอีกสักสิบสองชั่วโมงนะครับเมื่อเราทำอย่างนั้นเสร็จเราก็ มาลงดินปลูกกันครับ
Maybe that's kick.
ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหน ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ สนใจอยากจะไปปลูก ไว้ทานที่บ้านก็ได้นะครับนะฮะไว้ทานที่บ้านก็ได้นะครับแล้วก็ บางท่านก็ ถ้าทำหลายๆถาดเนี่ยก็สามารถนำไปจำหน่ายได้นะครับอย่างตัวผมเองก็ ปลูกไว้แล้วก็เนี่ยครับปลูกวันหนึ่งห้าถาด หกถาดแค่นี้เองครับแล้วก็เราก็ไปนำไปจำหน่าย มันก็ถือว่าสร้างรายได้อีกชนิดหนึ่งเลยแล้วก็ยังจะมีพวก เนี่ยครับอย่างพวกผัก ตระกูลสลัดต่างๆนะครับก็จะเป็นพวก green oak red oak ตระกูล cos ต่างๆในที่เราปลูก ตรงนี้ เป็นไฮโดรเนี่ยก็สามารถจำหน่ายได้นะครับพอเลี้ยงชีพได้อยู่นะครับถ้าท่านใดสนใจก็ลอง นะครับค้นคว้าหาดูนะครับเอาเป็นว่าผม มาแนะนำเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวเราใส่ดินให้เต็มเดี๋ยวผมเอาทีเดียวสี่ถาดเลยครับ อันนี้ก็เป็นดินปลูกสำเร็จรูปนะครับเพื่อนๆนะครับสูตรนี้ดีหน่อยเขาจะหมัก นมสดมานะครับเป็นจุลินทรีย์ นะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นเป็นดิน ดินปลูกสำเร็จรูปที่มีคุณภาพเลยล่ะครับนะฮะ จะให้ดูน่าสนใจนะครับ เวลาเรานำไปจำหน่าย ตัวผมเองผมยกไปทั้งถาดเลยครับนะครับ แล้วก็คือต้นอ่อนเขานี่จะแบบละอ่อนสวยงาม เวลา คนเห็นหรือว่าลูกค้าเห็นเนี่ยเขา
Got kick.
เขาจะจะให้ความสนใจมากเลยแล้วเขาก็จะถามว่าเอ๊ะอันนี้มันต้นอะไรต้นอะไรเงี้ยครับนะครับ ซึ่งเมื่อเขาเกิดความสนใจเราก็แนะนำเขาได้แล้วก็ง่ายง่ายต่อการจำหน่ายครับ แล้วเขาก็จะเอาถุงนึงเอาสองถุงอะไรเงี้ยครับ ซึ่งมัน เราขายเราประกอบขายแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเรา มาแบ่งขายก็ทำถุงนึงก็ยี่สิบบาทก็ไม่ได้แพงอะไร ก็ง่ายต่อการตัดสินใจสำหรับลูกค้าด้วย อันนี้ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับนะฮะนี่เราก็นี่แหละครับ เอา จริงๆเอาเป็นไม้แหละ แต่ว่า ผม มี ระดับน้ำตัวนี้ก็เอาละตัวนี้แหละครับ มาปาดปาดเอานะครับ ปาดปาดไปให้มันเต็ม วันนี้ถ่ายคนเดียวครับนะฮะก็เลยถือโอกาสตั้งกล้องไว้อาจจะเห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับเพื่อนๆ นะครับ ดินนี่ผมแนะนำเป็นดินที่ถ้าเพื่อนแถวบ้านเพื่อนๆมี ดินสำเร็จรูปก็ใช้ก็ได้นะครับแต่พยายามเลือกตัวที่เขามี เขามีแบบ มีดินผสมแกลบ เนาะแล้วก็พวกกากมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเป้าหมายเราก็ต้องการให้รากเขาเนี่ยมัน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 หาอาหารเขาคือเขาหาอาหารได้สะดวกครับเพื่อนๆนะครับฉะนั้นแล้วเราต้องใช้ดินที่ ค่อนข้างฟูแต่ถ้าแบบว่ามีใบไม้ใบหญ้าหรือ เป็นกิ่งก้านสาขาอะไรต่างๆเข้ามามันก็ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับจึงอยากให้เพื่อน เอ่อหา ดินปลูกที่ รากเขาสามารถหากินอาหารได้ง่ายๆครับนะฮะ คือไม่ แน่น
Got kick.
บางยี่ห้อบางนั่นก็จะเป็นเหมือนดินเหนียวแข็งอะไรเงี้ยครับเพื่อนๆ แบบนั้นผมก็ ยังไม่แนะนำเนาะเพราะว่าเรา เพาะเพียงเจ็ดวัน เป็นต้นอ่อนเท่านั้นเองนะครับ พูดแข่งกับเพลงไปด้วย ไม่พอ เดี๋ยวขออีกถุงนึงครับ ในระหว่างที่ ปกติเราจะต้องเติมให้เต็มนะครับ เมื่อเราเติมเต็มแล้วนะครับเราก็ ขออนุญาตเติมให้เต็มก่อนนะครับ ถาดหนึ่งก็ไม่กินเขาเรียกว่าถาดหนึ่งก็ไม่ไม่เปลืองนะครับดินนี้ไม่เปลือง ถาดหนึ่งก็ ไม่ถึงถุงอะฮะ ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของถุงนะครับ เราก็จะเหลือ นี่แหละครับเราเติมให้เขาเต็มอย่างเงี้ยฮะ ครับเติมให้เต็มเลยเพราะว่าเดี๋ยวเม็ดทานตะวันเวลานั้นเขาจะได้เสมอเสมอกัน
Get kick.
โอเคครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะรดน้ำเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับรดน้ำเขาให้เอ่อพอมันหมาดนะครับ เอ่อ ป๊อกกี้ตัวใหญ่ตัวนี้ก็ น้ำสองลิตร สองลิตรก็นี่แหละครับผมใส่ถาดนึงประมาณถาดละลิตรนะเพื่อนๆ อ่ะเอาให้ฉ่ำไว้ก่อนจริงๆเอาให้ฉ่ำไว้เลย สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามทรัพย์อนันต์ฟาร์มอยู่นะครับเอ่อ ตอนนี้นะครับเป็ดของเรานะครับก็เติบโต นู่นนะครับอยู่ด้านหลังนู่นนะครับก็เติบโตมากแล้วนะครับตอนนี้เป็ด เอ่อเดือนหน้า น่าจะมีผลิตภัณฑ์หรือหรือว่าเอ่อน่าจะมีไข่น่าจะมีลูกเป็ด นะครับท่านใดสนใจอยากจะเลี้ยงเป็ดอีเหลียงนะครับก็ ก็ติดตามในทรัพย์อนันต์ฟาร์มนะครับ แหมรดให้ช่ำๆเลยครับเพื่อน
Get kick.
ต้นอ่อนทานตะวันนี้ใช้เวลาปลูกเนี่ยทั้งหมด เจ็ดวันนะครับเพื่อนๆนะครับ นับตั้งแต่ นับตั้งแต่วันแรกนี่แหละครับที่เราเอาเมล็ด ใส่ถาดนี้เลยนะครับถือว่าเป็นนับเป็นวัน นับเป็นวันที่หนึ่งนะครับ หลุดแล้ว อ่าตอนนี้ก็ น่าจะฉ่ำได้ที่ ก็เดี๋ยวเราเติมอีกรอบนึงอะฮะเดี๋ยวเรา นะครับ เราฉีดพ่นได้มาก กำลังดีครับนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เราใส่เมล็ดปลูกไปแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยฉีดเขาซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อน อ่ะเรามาโรย เมล็ดทานตะวันกันเลยครับ วิธีการโรยนะเอ่อ นี่ครับเพื่อนๆไอ้ผมจะให้เพื่อนๆดูได้ไงนะ อ่า นี่นะครับคือเมล็ดที่เราบ่มแล้วนะครับสิบสองชั่วโมง แล้วก็เราแช่ไว้สิบสองชั่วโมงแล้วเราก็มาบ่มสิบสองชั่วโมงนะครับนะ เดี๋ยวอ้อมมาทางนี้ เพื่อนๆดูใกล้นะครับ นี่นะครับ จะเห็นเม็ดนะครับที่เขาเริ่มมีตุ่มขาวๆมีรากออกมาแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่คือเราบ่มมา นี่คือเราบ่มมา สิบสองชั่วโมงแล้วก็แช่สิบสองชั่วโมงบ่มสิบสองชั่วโมงตอนนี้กำลังดีเลยครับเดี๋ยวเรามาโรยลง ถาดเพาะได้เลยครับ ครับ บางคนเอ๊ะปลูกแบบไหนนะพอดีผมเอ่อ ทำไปขายที่ตลาดนะครับแล้วก็ ลูกค้าหลายคนก็ถามนะครับ ซึ่งก็มีติดตามกันอยู่ในเพจ ในช่องของเราด้วยก็ผมก็เลยว่าอ้าวงั้นเดี๋ยวผมทำคลิป เป็นวิธีการปลูก คร่าวๆให้เพื่อนๆดูนะครับนี่แหละครับโรยเข้าไปเลยครับเพื่อนๆนะฮะ โรยเข้าไปเลยแม่วันนี้เขาถือว่าเขาออกดีนะครับบางครั้งบางรอบก็ หัวยังไม่ออกขนาดนี้เลยนะครับ แต่รอบนี้คือออกแบบ นะครับโรยไปเงี้ยเพื่อนๆเอาทีๆเลยครับแต่อย่าให้เขาแค่อย่าให้เขาซ้อนๆกันเท่านั้นก็พอนะครับ จริงๆถ้าจะให้ดีเรามี มีไม้เนาะทำเป็นไม้เป็นครอบแบบสี่เหลี่ยมเนี่ยครับเวลาเราโรยจะได้โรยง่ายหน่อย นะครับ เพื่อนๆบางคนอยากจะลองอยากจะลองเพาะดูก็ ลองดูได้นะครับ อ่าถาดหนึ่งก็ ถาดหนึ่งก็จับชั่ง ไม่ถึงขีดนะครับเพื่อนๆไม่ถึงขีดครับ นี่ฮะ ไม่ถึงขีดนี่ครับทำนี้ไปเรื่อยๆ เอาให้เขาถี่เลยครับเพื่อนเพราะว่าเวลาเขาโต เอ่อ เวลาเขาขึ้นมาเป็นพุ่มมันจะ เอ่อ คือถ้าเราทำจำหน่ายเนาะเพื่อนๆเนาะ เราก็ต้องการใช้พื้นที่ให้มัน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  มันสูงสุดนะนะครับ เขาก็จะได้เติบโตแล้วเราก็จะได้ผลผลิตที่ที่เยอะ เยอะขึ้นแต่ถ้าบางท่านแบบใส่นิดเดียวหรือใส่น้อย เวลาเราปลูกแต่ละครั้งผลผลิตเขาก็ออกมาน้อย ถ้าเราใส่เยอะเขาก็ออกมาเยอะนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ใส่ถี่ๆได้เลย ใส่ถี่ๆได้เลยนี่ฮะ นี่ยอดออกมาก ปลายร่วงปลายร่วง ใส่ถุงมือทำงานยากหน่อย แม่ เพิ่นว่าเมื่อสักครู่ไปให้อาหารเด็กๆมานะครับไปให้อาหารเป็ดมาก็เลยใส่ถุงมือคาอยู่ก็ เอา ต่อกันเลย นี่ครับเพื่อนๆ ถือว่าสวยครับเพราะรอบนี้ถือว่าสวยเพราะว่าคือรากเขาออกมาสมบูรณ์คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ ที่ที่งอกออกมาเป็นหัวขาวๆเนี่ย อันนี้ถือว่าเรานับเป็นวันวันที่หนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับเดี๋ยวเราเสร็จจากขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะ เดี๋ยวผมเร่งมือเนี่ย คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะเพื่อนๆยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยยังไงก็ เอ่อบางท่านที่ติดตามอยู่แล้วก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ นะครับ ส่วนบางท่านที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ เช่นเคยแหละครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ ของเรานะครับพอ อันไหนที่เรา พอที่จะทำให้เพื่อนๆได้รับชมได้ได้ดูไปพร้อมๆกัน กับเรื่องเกษตรใกล้บ้านแบบนี้ฮะ เนี่ยแค่นี้เราก็สร้างรายได้แล้วเนี่ยครับเพื่อนๆ ผมเอาไปขายวันหนึ่งสี่ถาดก็สี่ถาดห้าถาดเนี่ย ก็คือ หมดเร็วอ่ะผมถือว่ากระแสตอบรับเขาดีนะครับเพื่อนๆ ใครจะลองเอาไปทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะครับ นะฮะ พอเราว่างจากการปลูกผักไฮโดรนี่เป็นเคลตัวนี้เป็นเคลนะครับ เป็นผักคะน้าที่ เราสามารถเก็บใบกินได้ตลอดทั้งทั้งปีเลยอันนี้นะครับตอนตอนนี้กำลัง พอดีผมปลูกระบบไฮโดรก็ เขาได้ประมาณสัก สามอาทิตย์แล้วล่ะครับ นี่เราจะถามนี่ นี่นะครับถาดของเขานี่แหละครับนี่เอาวางทับนี้เลยครับเพื่อนๆครับวางทับแบบนี้เลย เขาจะนูนๆหน่อยครับเดี๋ยวเราทับกดไว้นี่แหละครับ ทับกดไว้ ทับกดไว้เอาหินทับอีกครับ ชึบ ชึบ ยังไม่พอ หินปลูกทับไปเลย นี่ อันนี้คือเรียบร้อยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรา ทิ้งไว้แบบนี้แหละครับแต่เอาไว้ในร่มนะครับเพื่อนๆนะครับ สองคืน นะครับแล้วเราไปดูกันว่าสองคืนแล้วเป็นแบบไหนครับไปเพื่อนเข้าไปดูครับ โอเคครับตอนนี้ เรามาถึงห้องที่เราจะต้องเก็บไว้นะครับเมื่อสักครู่ที่ว่าเราเอาไอ้หินทับเข้าไปแล้วก็เอาดินปลูกทับเข้าไปเนี่ยเพื่อที่จะให้เขาเสมอกันเวลาเขาเขาขึ้นมาน่ะเขาจะได้เสมอกันนะครับเพื่อนเขาจะได้โตเท่าๆกันว่าง่ายง่ายๆนะครับ <coughs> อันนี้คือ หลังจากที่เราทับเอาไว้สองวันแล้วนะครับ เพื่อน แล้วก็ เราก็จะเอามาผมก็จะเอามาเข้าที่ห้องนี้นะครับเป็นห้อง ห้องชำ ห้องเพาะของเขานี่แหละครับนะฮะ นี่ครับ นี่แหละครับเพิ่งอ่าตัวนี้คือเราเพิ่งเอา ออกมาเมื่อเช้านี่เองนะครับนี่ภายในแป๊บเดียวเพื่อนๆดูดิครับเขาขึ้นมานะครับ แล้วก็เลื่อนมาอีกสักนิดนึงก็คือตัวนี้ ตัวนี้นี่ได้อยู่ในห้องอบเนี่ยสองวันแล้ว ก็รวมจากวันที่ปลูกอย่างอันนี้นะครับทับไปสองวันและอันนี้อันนี้สองวันนี่เป็นสี่วันละตอนนี้คือเขาเริ่มโตแล้วนะครับ ยืดขึ้นก็ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับนะฮะ นี่แหละครับวิธีการปลูกก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากครับแล้วก็ หลังจากที่เอ่ออยู่ตรงนี้ได้ประมาณสี่เอ่อ อันนี้วันที่สี่ใช่ไหมครับพอสักวันที่หกวันที่เจ็ดเราก็สามารถตัดไปรับประทานได้แล้วแต่ก่อนที่เราจะรับประทานถ้าเราอยากให้เขาเขียวเนี่ย เราก็ เอ่อเอาขึ้นออกมาให้เขาสังเคราะห์แสงเป็นแสงอ่อนๆนี่แหละครับเดี๋ยวใบที่เขาขึ้นเหลืองๆละอ่อนแบบเนี้ยเขาจะเป็นสีเขียวถ้าเขาเจอแสงแดดนะครับเขาจะสังเคราะห์แสงด้วยธรรมชาติของเขาเองนะครับนี่แหละครับวิธีการก็มีเพียงเท่านี้แหละครับเพื่อนๆเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะลองไปทำดู ก็ลอง ทำกันได้นะครับนะฮะเข้าไปค้นหาในเว็บไซต์ต่างๆนะฮะเรื่องการสั่งผลิตภัณฑ์หรือสั่ง ถาดสั่งเมล็ดพันธุ์นะครับนะฮะมีเยอะแยะมากมายเลยในเว็บไซต์โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับทรัพย์อนันต์ครั้งนี้นะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่สำหรับครั้งนี้สวัสดีครับผม